โอ้ย มาหนหวยนำผู้เข้าห้องน้ำเด้ จิแม่นเข้าโดนเข้าดีคัก บ่แม่นห้องน้ำเต็มแล้วบ่น้อ บัดยามเก็บเงินน่ะนะเทื่อละ5 บาทว่าเราเก็บแพง สุดท้ายก็มีเงินกองทุนนี่ล่ะจ่ายนั่นน่ะ เฮ้ย ซุมเข้าบ่ได้จ่ายซุมจ่ายบ่ได้เข้า
ค่ะจะเป็นจมไปเนาะภาษาเขาของน้ำมันสื่อกะจม
เข้าโดนโพดนี่ล่ะเห็นบ่นี่คนอื่นเขามาจ่ายเบิดแล้ว
มีไผแน่เดี๋ยวนี้มาจ่ายเบิดน่ะนะ
เฮียซี่ก็จ่ายไปแล้วไอ้บอยจ่ายแล้วยายแมวก็จ่ายแล้วยายพัดก็จ่ายผู้ใหญ่บ้านก็จ่ายแล้วเหลือแต่เจ้าละกลุ่มนี่น่ะ
เออ เออก็สิจ่ายนี่ล่ะ
ฟ้าวๆเลยผู้สุดท้ายแล้ว
เอาบ่เคยได้ยินบอกมาที่หลังดังกว่าและสวยสุด
หยัง สวยอีหลีตื่นก็สวยเฮ็ดงานก็สวย
กะคนสวยเนาะ
เออ
โอ้แม่นหยังระบาดนี่มาเออแห้งแท้
ก่อนเจ้าสิจ่ายเงินกองทุนเนี่ย
ทำไม
เฮ้อแต่ก็มาแล้วเนาะ จ่ายหนี้ข้อยมาก่อน
นี่อีหยัง
การเป็นหนี้คนอย่ามาทำเป็นลืมนะจ๊ะ จำบ่ได้ติสงกรานต์นั่น เจ้าของเงินเฮาไปแหม
ดอดแด่
เบิ่งกูสิเขียนรายละเอียดให้เบิ่งเลยนี่เนี่ย ตอนเช้า 11:30 น.พุ่นน่ะ
ป้า <laughs> เออหอดเวลา
เอาไปซื้อกับข้าว250
อืม
ตกบ่ายมา
ยังมีบายอีกเตี่ย
แม่น
ตอนไหนวะ
13 นาฬิกาบ่ายอีหลีนี่
อืม
00เอาไปซื้อเครื่องดื่ม250
อืม
เนี่ย รวมกันเนี่ยนี่เบิ่งเลยนี่ 500
เออ ฮะ500
เนี่ยรวมกันทั้งสองอันเนี่ยเป็น500พอดี
ว้ายมันสิฮอด500
มันสิบ่ฮอด500จังได๋0บวก0 5บวก5 2บวก2นี่ รวมกันกลมๆนี่500 บาท
โอ้ยมันหาเว้าหลายมันบ่ฮอด500ดอก
มันสิบ่ฮอดจังได๋ ดูดิ
โอ้ยมันมาสิฮอด500ภาษาซ้ำนี่หนึ่ง
เป็นหยังมันสิบ่ฮอดเอ้าคันว่าบ่ฮอดบวกให้ข้อยเบิ่งดู
เออโตไว้ใจเฮาได้เฮาน่ะเป็นครู
ว่า
สอนเด็กน้อยมาจากทุกวัดทุกใดแล้ว
ว่า
มึงด้าอ่ะบวก0บวก0ได้
0
0 5บวก5เป็น10 2บวก2เป็น4นี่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 
เฮ้ยกำไรเนาะๆเลยตัวนี้ เออตามนี้ละเอาตามนี้ละ ตามนี้ก็ตามนี้
เบิ่งจ่ายเนี่ย
เออจ่ายมาจ่ายมา
อ๋ออยู่ไสโอ้โอ้โอ้อยู่นี่ ศูนย์ใช่ไหม
เออ
ไม่มีค่าตัดทิ้ง ศูนย์ตัวที่สองไม่มีค่าตัดทิ้งโอ้ อันนี้ หนึ่งใช่ไหม หนึ่ง อันนี้สี่ใช่ไหม หนึ่ง สอง สามและ สี่ครบจ้า
เฮ้ย5 บาท
เออแล้ว
มันคือสิแม่น
แม่นฉันเป็นครูนะเสื้อฉันนี่ เอายาสีฟันแอตตาแซมมาดูหันกองนึงหัน เออสิจ่ายสดดอกเร็วๆมันฮ้อน